กว่า 30 ปีบนเส้นทางวงการบันเทิงไทย เขาคือหนึ่งในผู้ที่ไม่เคยหยุดสร้างสรรค์ ถ่ายทอดเรื่องราวแห่งแรงบันดาลใจ ผู้ชายที่ทุกคนต่างยอมรับในฐานะ พิธีกรมือหนึ่งของไทย คุณดูสัญญาคุณากร
พื้นฐานคือ ผมไม่เคยคิดว่าผมเก่งเลย ตั้งแต่ตั้งต้นจนทุกวันนี้ แต่ผมดีใจที่ได้ทำ แล้วผมก็ จะพยายามทำมันให้ดีเพื่อให้ผมเกิดความภูมิใจในตัวเอง เพื่อจะเป็นแรงผลักดันไปต่อ ถ้าถามว่า แล้วผมชอบอะไร ผมดีใจที่มีโอกาสได้ทำ ในสมัยเนี้ย โอกาส ถูกสร้างได้เอง
จากความเชื่อที่ว่าทุกคนมีเรื่องเล่า เขาสร้างภาพจำในฐานะพิธีกรแห่งรายการเจาะใจ ทอล์กโชว์ที่เปลี่ยนมุมมองชีวิตของผู้คนนับล้าน ที่อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างยาวนานที่สุด จนกลายเป็นตำนานของไทย นอกจากบทบาทพิธีกรแล้ว เขายังได้รับการยอมรับในฐานะนักแสดง ผู้ท้าทายตัวเอง ผ่านการพลิกบทบาทที่แตกต่าง หลากหลายตลอดเส้นทางอาชีพ ไม่ว่าในบทบาทใดก็ตาม เขาสามารถสร้างการยอมรับด้วยมาตรฐานการทำงานอย่างมืออาชีพ การันตีความสำเร็จด้วยรางวัลจากหลากหลายเวที และนี่คือ ดูสัญญาคุณากร ชายผู้เชื่อว่า
ทุกอย่างที่คุณทำที่ดีก็มีคนจดจำ
สวัสดีค่ะพี่ดูสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ
สวัสดีอีกรอบครับ
ค่ะ เห็นพี่ดูเจาะใจคนอื่นมาเยอะ วันนี้จะมาเจาะใจพี่ดูบ้างเชิญค่ะพี่ดู
ยินดีครับ
ค่ะ เมื่อกี้เสียงกรี๊ดเนี่ยน่าจะมาจากเสียงกรี๊ดของครั้งหนึ่งที่ทุกคนอยากจะแบบกรี๊ดผู้ชายคนนี้น่ารักจังเลยเกาหลีสุดๆ กับวันนี้น่าจะเป็นเสียงกรี๊ดของว่าที่สะใภ้อะค่ะพี่
ช่วงนี้ผมโดนทั้งเสียงกรี๊ดทั้งเสียงด่ามีทุกรสชาติเลยครับ ไม่เป็นไรครับ
โห
นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครับ
นะคะเมื่อกี้นี้เราเห็นภาพความสำเร็จของพี่ดูมาตลอดระยะเวลา 30 กว่าปี จริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่พวกเราเพิ่งรู้เหมือนกัน พี่ดูเคยเป็นคนหนึ่งที่ออกแบบบางสาขาของไทยประกันชีวิต เฮ้ย เราไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ตอนพอจำได้ไหมคะพี่ดู
คือ ถ้าใครเกิดไม่ทันจริงๆผมจบสถาปัตย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำงานเป็นสถาปนิกอยู่10 ปีนะครับ
อ๋อ
ใน10 ปีนั้น ช่วงที่ บริษัทไทยประกันชีวิตมีการสร้างสาขาจำนวนมากมีการประกวดแบบ
ค่ะ
บริษัทที่ผมอยู่ได้สร้างประมาณหนึ่งน่าจะ1สาขา
อ่า
ถ้าจำไม่ผิด สาขาท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับ
โอ้
มีชาวเพชรบุรีมาไหมครับ
ไหมคะได้รางวัลเกียรติยศของเขาวันนี้มีเสียงกรี๊ดกรี๊ดมาด้วยพี่ดู
มีมาแล้ว ขอบคุณมากหวังว่าท่านจะมีความสุขกับการเข้าไปทำงานในสาขานะมาต้อง20 กว่าปีแล้วล่ะครับ
ค่ะพี่ดูการเป็นสถาปนิกอะค่ะเราเคยมีภาพของวันนี้ไหมคะว่าพี่ดูจะมาอยู่ในแวดวงบันเทิงมาอยู่ในการเป็นพิธีกรรายการทีวีที่ยาวนานมาถึงขนาดนี้
ไม่ครับ
ไม่เลย
ไม่เลยครับไม่เลยครับ
ค่ะ
มันตอบสนองสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะได้ประโยชน์จากวิธีคิดว่าสมมติ ท่านผู้มีเกียรติเนี่ยตอนเด็กๆฉันอยากเป็นตำรวจเป็นครูเป็นหมอเป็นอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
คุณก็ตั้งเข็มทิศของคุณแล้วคุณก็เดินทางไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ระหว่างทางก็มีคนบอกอ้าวแล้วเธอไปเรียนเสริมสวยทำไมอ่ะเธอไม่อยากเป็นพยาบาลแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สำหรับผมไม่มีอะไรผิด
อืม
การเลี้ยวออกไปการเปลี่ยนแปลง ความฝัน
ค่ะ
สำหรับผมไม่ใช่เรื่องผิดเพราะว่าโลกเปลี่ยนแปลงทุกวัน
ค่ะ
เราอาจจะเปลี่ยนแปลงเราอาจจะเจอหนทางที่อ๋อจริงๆเราถนัดสิ่งนี้นี่หว่าหรืออะไรเงี้ย
อืม
แต่บางทีเนี่ยในกลไกของ สิ่งที่เล่ากันอยู่ในสังคมมักจะเท่กว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนเลย
เราอยู่กับความฝันแล้วเราทำตามความฝันของเราได้แล้ว
นึกออกใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ ภาพยนตร์หรือละครจะบอกว่าอย่าเปลี่ยน
ค่ะ
แต่จริงๆสำหรับผมนะครับอันนี้เฉพาะผมคิดว่าเปลี่ยนได้
อืมจริงๆค่ะเพราะบางทีวันนี้มันมีทางสายอ้อมตั้งเยอะแยะมั่นใจว่าหลายๆคนที่วันนี้ขึ้นมารับรางวัลเกียรติยศบางคนไม่ได้เคยคาดฝันด้วยซ้ำว่าเราจะมามีวันนี้ได้
ใช่แต่มันจะต้องมีอะไรบางอย่างคือผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าของฟรีไม่มีในโลกของฟลุกไม่มีในโลก
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ทุกท่านมายืนหยัดบนเวทีแห่งนี้เป็นความภาคภูมิใจของจริงเพราะไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ทำสิ่งนั้น
ใช่ใช่เลย
และถ้าเราสามารถแชร์สิ่งนั้นหรือเราสร้างเมล็ดพันธุ์ของความแข็งแรงที่ทำให้เรามายืนบนนี้ เราอาจจะยืนอย่างยิ่งใหญ่กว่านี้อีกอย่างไรก็ได้เพราะว่า ชัยชนะของผู้ที่สร้างความสำเร็จเนี่ยผมว่ามัน unlimit มันไม่มีที่สิ้นสุด
อ่ะ ค่ะ
ครับ
ทุกทางเลือกมีเรื่องที่ต้องแลกทั้งนั้น
ครับ
นะคะปรัชญาการทำงานตั้งแต่วันแรกที่ทำงานมาจนกระทั่งถึงวันนี้ค่ะปรัชญาของพี่ดุคืออะไรคะ
ถ้าเอาตามจริงๆมันให้สัมภาษณ์หลายครั้งอะผมกลัวพูดไม่เหมือนกันแล้วเดี๋ยวอ้าวทำไมพูดไม่เหมือนก็คนมันพูดไม่เหมือนกันก็ได้แต่มันเรื่องเดียวกันนะครับ
ค่ะ
อันเมื่อกี้บอกว่า เขาเริ่มด้วยการเคารพ
เคารพตัวเอง
ตัวเอง
ค่ะ
ผมก็บอกอันนี้มาจากการสัมภาษณ์เมื่อวันนู้นนั้นเขามันอยู่ที่ว่าวันนั้นกำลังคุยเรื่องประเด็นอะไรอยู่
ค่ะ
ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า บางสิ่งบางอย่างที่คนทำโดย เฮ้ยทำไมแกทำอย่างนั้นทำไมเขาทำอย่างนี้ทำไมเขาไม่สนใจอะไรเลยทำไมเขาทำไม่ดีอ่ะพูดง่ายๆเพราะเขาไม่เคยเจอเลยว่าเขามีอะไรดี
อืม อืม
เพราะเขาไหลไปตามสิ่งต่างๆที่เขาอยากจะทำนั่นคือตัวอย่างของการ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไงแล้วจะให้ฉันเคารพตัวเองเพราะฉันไม่รู้จะเคารพอะไร
อืม
หลักการสำหรับผมง่ายๆก็คือ คุณเริ่ม อะไรก็ได้ อ๋อผมเป็นคนตรงเวลาครับผมไม่เคยไปสายเลยครับผมมีวิธีการทำงานแบบของผมที่จะไม่สายต่อให้มันเกิดอะไรขึ้นผมมีแผนสำรองเสมอ
ค่ะ
อ๋อผมมีเกียรติครับผมไม่โกหกเพื่อนครับผมไม่เอาเปรียบเพื่อนครับ อ๋อผมไม่ขี้โกงครับไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสจะโกงผมเลยไม่โกงแต่มีโอกาสผมก็ไม่โกงครับ
อืม
เพราะผมเป็นผมครับผมทำให้ผม การได้เงินเล็กน้อยนั้นมันทำให้ผมสูญเสียความ ภาคภูมิใจเมื่อผมสูญเสียความภาคภูมิใจผมจะสูญเสียความสามารถในการทำอะไรก็ตามแต่ในชีวิต นี่คือวิธีแบบผมครับ
ค่ะ เห็นนะคะ ว่าทำไมวันนี้ความสำเร็จของพี่ดูถึงมาวันนี้การเคารพตัวเองเป็นเรื่องสำคัญนะคะไม่
เรื่องอะไรก็ได้ครับคุณทำให้คุณกลายเป็นคนแบบ เฮ้ยมาไล่ดูดีมากยิ่งใหญ่มากทำเองได้เลยครับแล้วก็ไม่มีใครรู้ก็ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ ค่ะเพราะจริงแล้วมันคือเรื่องง่ายๆที่สุดนะคะมันไม่จำเป็นว่าคนอื่นมองเรายังไงแต่มันอยู่ที่เราให้เกียรติและมองตัวเองยังไงด้วยนะคะพี่ดูมีงานเข้ามาในชีวิตเยอะจากสถาปนิกดูสิกลายเป็นพิธีกรกลายเป็นคนแสดงหนังแสดงละครพี่ดูมีสักงานไหมคะที่รู้สึกว่างานนั้นทำไม่ได้หรอกเฮ้ยอย่าเลยไม่ว่าไม่ได้ว่ะไม่ไหวหรอกมั้งเคยมีความรู้สึกแบบนี้บ้างไหมคะกับชื่อสัญญาคุณากร
ทำไม่ไหวใช่ไหมหมาย
ทำไม่ไหวคือแบบไม่ได้หรอก
ถึงว่า หรือทำไปแล้วมันไม่ดีอันไหนอันนี้
ยังไม่ทำเลยค่ะแค่ยังไม่ทำก็จะเชื่อว่าหลายๆคนเคยผ่านจุดนั้นมาก่อนเฮ้ยลองทำอันนี้ดูไหมเฮ้ยไม่ได้หรอก
ยัง ไม่มีครับ ตอบเลยไม่มี
ไม่มีเลย ไม่มีอะไรที่พี่ดูคิดว่าฉันทำไม่ได้
ถ้าผมตอบอย่างนั้นกับตัวเองเนี่ยแสดงว่า ผมผิดข้อที่หนึ่งที่คุยไปเมื่อกี้แล้ว
อืม
ว่าผมไม่เคารพตัวเองผมดูหมิ่นตัวเองว่า ผมกระจอก
อ่า
การประเมินว่างานนั้นทำไม่ได้โดยยังไม่ได้ทำนะ
ค่ะ
หมายถึงว่าแล้วไปทำอย่างถูกต้องด้วยนะไม่ใช่อะไรที่ไม่ดี ยังไม่ได้ทำแล้วบอกว่าฉันมันทำไม่ได้ วิธีเช็คแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับนักกีฬาจะไม่ทำสิ่งนี้เด็ดขาด
อืม
จะไม่มีนักกีฬาคนใดของประเทศไหนที่ต้องขึ้นชิงชัยกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแรง ต่อให้มันแข็งแรงกว่าด้วยแล้วบอกว่า ผมคงขึ้นไปแพ้ครับ ใช่ครับคุณแพ้แน่นอนครับเพราะคุณคิดอย่างนั้น
ค่ะ
คุณแพ้แน่ๆครับ ผมชอบคุณบาสสมรักคำสิงห์ที่พูดว่าโอ้ไม่ได้โม้นะขึ้นไปยังไงก็ชนะ
เออ
ซ้อมมาไม่ต้องเยอะไอ้นี่เคยเจอกันมาแล้วแล้วทุกคนก็บอกว่าไอ้ขี้โม้แต่ใจผมกำลังจะบอกว่า เขากำลังสะกดจิตตัวเองเสมอตลอด24ชั่วโมงว่า ไอ้นั่นมันไม่มีทางเอาชนะก็อาจจะแอบซ้อมหรืออะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องบอกเนี่ยจะบอกว่า ทำท่าเหมือนประมาทหรืออะไรก็ตามแต่สิ่งที่เขาอินพุตเข้าไปใส่ตัวเองตลอดเวลาก็คือ ฉันจะเป็นเครื่องยนต์ที่เดินรอบสูบได้อย่างแข็งแรงและ มันไม่มีทางไม่มีโอกาสต่อสู้ผมคุยกับนักกีฬาสัมภาษณ์มา เยอะมาก เฉพาะเหรียญทองโอลิมปิกผมว่าเกือบครบ น่าจะ
ค่ะ
ไม่หลุดไม่เกินคนสองคน
ค่ะ
ทุกคนสร้างวิธีคิดแบบนี้หมดเราอย่าปล่อยให้วิธีคิดดีๆแบบนี้ถูกใช้เฉพาะนักกีฬา
อืม
มันใช้กับภารกิจอะไรก็ได้ที่คุณต้องการชัยชนะ
ค่ะ ใช่
แบบยุติธรรมนะไม่ใช่แบบขี้โกง
ค่ะ นี่ ปรบมือให้ตัวเองได้เสียงดังๆเลยเพราะฉะนั้นไอ้การที่บอกว่าฉันทำไม่ได้หรอกจริงๆคือการดูถูกตัวเองและการด้อยค่าความสามารถของตัวเองด้วย นะคะแต่ก็อีกค่ะพี่ดูต่อให้เราบอกว่า ผมว่าได้ ฉันว่าได้มันก็คงมีโอกาสในการผิดพลาดเพราะว่าโลกก็ไม่ได้ใจดีกับเราทุกวัน พี่ดูเคยมี moment แห่งการที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันทำได้ไม่ดีอย่างที่คิดหรือไม่น่าพลาดเลยว่ะเราไม่ค่อยเห็น moment นั้นเพราะ moment นี้เป็น moment ที่ไม่ค่อยได้ออกอากาศหรอกค่ะแต่วันนี้จะลองให้พี่ดูลองเล่าให้ฟังว่ามันมี moment แบบนั้นบ้างไหม
ตอบตามความสัตย์จริงคือมี
ค่ะ
และ ผมเชื่อว่าโดยธรรมชาติก็น่าจะมีเกือบทุกคนทุกงานจะมากจะน้อย
ค่ะ
เพราะสัมภาษณ์ผู้คนหลายท่านที่ประสบความสำเร็จที่เรามอง โอ้โห องค์กรของท่านช่างอะไรอย่างเงี้ยหลายองค์กรบอกว่าอ๋อผมเคยทำเจ๊งมาเหมือนกันตั้งแต่ตอนผมเริ่มต้นก็เข้าใจ
ค่ะ
แต่ไม่คนอื่นไม่ไปมองอย่างนั้นแต่ผมมองมันอย่างเคารพ เอาเป็นรูปธรรมเลยนะเผื่อท่านจะได้เข้าใจว่าผมเล่าเรื่องจริงซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้เล่าที่ไหนแต่ว่าผมว่ามันเล่าได้มาหลายปีแล้ว หนึ่งในเรื่องที่เราพลาด คือรายการเจาะใจ สัมภาษณ์นักแสดงท่านหนึ่ง
เฮ้ย เหรอคะ
แล้ว เขาโกหกหมดเลย
หมดเลย
ว่าไปถ่ายหนังต่างประเทศว่าเป็นเด็ก ประเทศหนึ่งมาทำงานในประเทศไทย
อ๋อ
แล้วเขาเสียชีวิตไปแล้วด้วยนึกออกแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะค่ะนึกออกค่ะ
นึกออกนะฮะ
ค่ะ
นึกออกนะฮะ คือตอนนั้นเขามีปัญหาเรื่องการเงินเขาจึง กุเรื่องนั้นเพื่อให้เจ้าหนี้ของเขาที่ได้รับรู้ผ่านรายการต่างๆไม่ไปทวงหนี้เขา
อ
อันนี้ผมมอืงแบบเห็นใจ
ม ค่ะค่ะ
ด้วยการโกหก
ค่ะ
คำถามคือเมื่อเราคุยเรื่องต่างๆไม่ว่าเราจะ คุยไปใน ความเข้าใจความชื่นชมว่าโอเคดีทำงานตั้งใจจน ได้ไปทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ สำหรับผมผมทำด้วยความจริงใจเมื่อมันเลยมาแล้วมีคนบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงโอ้ตายแล้วระบบการตรวจสอบเราไม่ดีพอ แต่ ผมมี excuse ว่า ผมไม่ได้เป็นปปช.
อืม
รายการไม่ได้เป็นปปช.ในการฟอกว่าใครถูกใครผิด
ค่ะ
รายการมีหน้าที่เอาเรื่องโดยเฉพาะแล้วแต่รูปแบบรายการนะครับแล้วแต่บางรายการชอบแบบไหนรายการผมชอบ เอาสิ่งดีมาชื่นชมไม่ได้จะเอาเรื่องไม่ดีมาประจานหรือมาเล่นงาน ผมมีความเชื่อว่าผมได้ทำสิ่งนั้นแล้ว
ค่ะ
แล้ว ก็ยอมรับในความบกพร่องแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องน่าอายบอกว่าอ๋อพี่ดูโดนหลอกใช่ครับก่อนหน้านี้มีเก่ากว่านั้นนะครับถ้าท่านมีอายุหน่อยแท็กซี่โทรไปหลอกจสร้อยว่าเก็บเงินได้ที่สนามบินดอนเมืองกี่ล้านไม่รู้ส่งฝรั่งคืนกลับไปแล้วก็ออกเจาะใจแล้วภายหลังก็มีคนบอกมันไม่ได้เป็นเรื่องจริงแต่ผมบอกว่ากลไกของคนซื่อสัตย์ต้องถูกเชิดชู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องแยกว่าเราเชิดชูคนซื่อสัตย์แต่กรณีโกหกเป็นอีกเรื่องหนึ่งการเชิดชูคนซื่อสัตย์ผมยังยืนยันว่าผมจะทำต่อไปโดยไม่สนใจว่า มันจะต้องโดนหลอกอีกไหมก็ ไม่มีใครรู้หรอกครับเราทุกคนก็ต้องเคยโดนหลอกในชีวิต
ใช่
แต่เราแน่นอนเราเข้าใจในความผิดพลาดและเราก็อยากจะทำให้มันดีกว่านั้นแล้วก็ต้องไปแก้ไข
ค่ะ
ไม่แก้ตัว แต่ต้องไม่เสียกำลังใจ คุณต้องไปต่อได้ อะไรจะเป็นหลักค้ำว่าคุณต้องไปต่อได้
ค่ะ
เจตนารมณ์ที่ดีครับ
ค่ะมันจะวนกลับ คือสิ่งที่บอกเราเสมอว่า ถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนตั้งแต่วันนี้เพราะไม่รู้เหมือนกันว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อนนะคะขอบคุณทุกคนค่ะที่วันนี้เรามีโอกาสได้เจอกันขอบคุณพี่ดูค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ